หน่วยที่ 10 ค้ำประกัน จำนำ จำนอง ค้ำประกันจำนำจำนอง 1. ความหมายและลักษณะของสัญญาค้ำประกัน ความหมายและลักษณะของสัญญาค้ำประกัน ค้ำประกันคือ สัญญาซึ่งบุคคลภายนอกเรียกว่า ผู้ค้ำประกัน ผูกพันตนต่อเจ้าหนี้คนหนึ่ง เพื่อชำระหนี้ ในเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นั้น สาระสำคัญของการค้ำประกันมีดังนี้ 1. มีหนี้ประธานระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เกิดขึ้นก่อน 2. การค้ำประกันต้องทำโดยบุคคลภายนอกกับเจ้าหนี้ โดยลูกหนี้จะค้ำประกันตนเองหรือนำตำแหน่งงานของตนเองมาค้ำประกันก็ไม่ได้ 3. สัญญาค้ำประกันเป็นสัญญาที่กระทำขึ้นระหว่างเจ้าหนี้กับผู้ค้ำประกัน ลูกหนี้ไม่จำเป็นต้องรู้เห็นก็ได้ดังนั้น ผู้ค้ำประกันจะยกเอาการที่ลูกหนี้ไม่รับรู้เห็นเป็นข้อต่อสู้ หากผู้ค้ำประกันชำระหนี้ตามสัญญาค้ำประกันแล้ว ไปใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้ ลูกหนี้จะอ้างว่าตนไม่รู้เห็นกับการค้ำประกันและไม่ยอมให้ใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยไม่ได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 762/2519 การค้ำประกันหากจำต้องให้ลูกหนี้ยินยอมให้ผู้ค้ำประกันเข้าค้ำประกันหนี้นั้นก่อนไม่ สัญญาค้ำประกันจึงไม่จำต้องมีข้อความว่าลูกหนี้ยินยอมให้ค้ำประกันแล้ว 4. ในสัญญาค้ำประกันไม่ได้กำหนดแบบ แต่กำหนดเพียงว่าถ้ามิได้มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อผู้ค้ำประกัน จะฟ้องร้องให้บังคับคดีไม่ได้ คำพิพากษาฎีกา 9742/2539 ผู้ค้ำประกันทำสัญญาค้ำประกันแก่เจ้าหนี้เป็นหนังสือและลงลายมือชื่อของผู้ค้ำประกันแล้ว จึงมีผลใช้บังคับได้ตามกฎหมาย เจ้าหนี้หากจำเป็นต้องลงลายมือชื่อแต่อย่างใดไม่ 2. ความหมายและลักษณะของสัญญาจำนำ ความหมายและลักษณะของสัญญาจำนำ จำนำคือ สัญญาบุคคลหนึ่ง เรียกว่าผู้จำนำส่งมอบสังหาริมทรัพย์ซึ่งสิ่งหนึ่งให้แก่บุคคลอีกบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้รับจำนำ เพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ ลักษณะของจำนำจึงมีดังนี้ 1. การจำนำเป็นการนำทรัพย์มาประกันการชำระหนี้โดยใช้ทรัพย์นั้น ต้องเป็นสังหาริมทรัพย์เท่านั้น 2. การจำนำต้องมีการส่งมอบทรัพย์สินให้แก่ผู้รับจำนำ 3. กฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องทำเป็นหนังสือหรือต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือจึงจะฟ้องร้องได้ ดังนั้นการจำนำต้องตกลงเป็นหนังสือหรือด้วยวาจาก็ได้ 3. ความหมายและลักษณะของสัญญาจำนอง ความหมายและลักษณะของสัญญาจำนอง จำนองคือ สัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้จำนอง เอาทรัพย์ตราไว้แก่บุคคลหนึ่ง เรียกว่าผู้รับจำนอง เป็นประกันการชำระหนี้โดยไม่ส่งมอบทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้รับจำนอง โดยมีลักษณะดังนี้ 1. ทรัพย์สินที่อาจใช้ในการจำนองได้แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ อสังหาริมทรัพย์ และที่ดินบ้าน หรือสิ่งปลูกสร้างทุกสิ่งอันติดอยู่กับที่ดินนั้น และสังหาริมทรัพย์พิเศษเช่น เรือยอชต์ที่มีระหว่างตั้งแต่ 5 ตันขึ้นไป เรือแพ สัตว์พาหนะ ตลอดจนสังหาริมทรัพย์อื่นๆ ซึ่งกฎหมายได้บัญญัติให้จดทะเบียนจำนองได้ เช่น เครื่องจักรขนาดใหญ่ รถยนต์ เป็นต้น 2. การจำนองเพื่อเป็นประกันการชำระหนี้แก่ผู้รับจำนองนั้นแบ่งออกเป็นสองกรณีคือ การจำนองทรัพย์ของตนเพื่อเป็นการประกันการชำระหนี้ของตน และเป็นการจำนองเพื่อเป็นการประกันการชำระหนี้ของบุคคลอื่น หน่วยที่ 10 คำ